แจ้งอยู่ กล้องนะแจ้งอยู่
อ่าทักทายคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็จักจักโมงละจักโมงบ่มีฮอดโมงนาฬิกา ได้แล้วบ่สิบเอ็ดโมงนะ
ได้แล้ววะ
บอกเบิ่งบ่ได้ อู้ฮอดหลายพี่น้องไงบ่จักคนพายุที่เข้าอีกบ่ฝนตกบ่ทางใดมีพายุพายุเข้าก็อ่าเม่นมาได้เด้อทางนี้ก็อยากรู้เนาะว่ามันสิตกแต่ทางเดียวบ่ฝนก็ได้
สิบโมงห้าสิบ โดย
เห็นว่าผมมีลูกมีเมียก็สิมาฝนตกใจมันก็ได้ก็เรียกให้ไง
บ่เห็นใจอันคนโสดเนี่ยเนาะ
อ่าตกเอาแท้เอาว่าเลย <coughs> มันก็บ่อยากปานใดนะพี่น้องมันเถื่อออกแล้วเห็นเวียกเห็นงานแล้วมันก็จะขี้ไล่นั่นหนึ่งคนก็ได้
อืม
เถื่อก็ ขี้ไล่อีหลีบ่จักก็ว่าไปได้
<laughs>
ว่าขี้ไล่อีหลีก็ว่านะตัวพ่อแม่พี่น้อง
อืม
นี่ก็จบไปซะแล้วทางนี่แหละที่ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่แหละเจ้าของเพื่อนเพิ่นซื้อมาให้กินพี่น้องเอ้ย จากขอไว้ใช้ไว้พรเพิ่นหั่นละอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีหีเนาะ ความเจ็บก็บ่ให้มีเนาะ ความดีก็ให้ ได้หลายๆ เอฟตอกเอฟซีกับ
โดย
อันนั้นกดหลอกกดไลค์กดจอกกดใจให้เพิ่นเนาะกดสอกกดแชร์
กดติดตามเข้ามาหลายๆ
อืมกดติดตอกติดตามให้เพิ่นแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่น
ได้ถ่ายคลิป
เอ่อเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สร้างเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปจาก
เอาฝากฝากกดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฝากน้ำแม่พี่น้องเลยติดตอกติดตาม
ทางหนุ่มโสดบาบอยเฮาเนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้นี่แหละแต่พ่อแม่พี่น้องนี่แหละเนาะขั้นเฮ็ดขึ้นมากกับบ่มีผู้กดจอกกดใจให้เขาบอกคอมเมนต์กดจอกกดแชร์เนาะ มันก็เฮากับบ่มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปมันก็
โดย
มันคนเฮามันก็ท้อใจแม่นว่าแต่ละคนมันก็อยากได้ กำลังใจเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็อยากได้กำลังใจนี่แหละหา หาผู้สาวเลยหาบอกหาเมียเลยนะเปิดอกเปิดใจเลยนะเปิดใจ
เปิด โดย เปิดใจเลย
เปิดใจมาพี่น้องเอ้ยเปิดใจหับเปิดเพราะว่าสาวโสดไม่ห้องไม่ห้างก็บ่ว่ากันเนาะมีแต่ว่าขอเพียง มาหักเดียวใจเดียวบ่ตัวบ่ต้มกันก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง
ทางอันทางไอ้บอยเพิ่นก็จริงใจเนาะ
แม่นแม่น
เปิดใจหับเอา
ตักตักปูนปูนแล้วก็ลงมาหน่อย
เอาคู่เอาคิงเนาะ พอได้ไปหลินสงกรานต์น้ำกันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
ตอกลงที่ได้ก็ได้
ใกล้สิฮอดหมอสงกรานต์แล้วเนาะบ่มีคู่เด้ ไปผู้เดียวมันก็บ่ม่วนเนาะ
พอพอเอามาตอกลงก่อน
พอได้มีผู้ไปหิวคู่อันทรงพระนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ
พอได้เป็นผู้นี่แหละไป มันบ่มีผู้มาจมพี่น้องเลยมันแบบเงียบหลายมันเงียบโพดหั่นนะ
อ๋ออยากได้คนจม
อย่า <laughs> ใส่ถุงมือนะใส่ถุงมือนะเอาเลยบ่ได้นี่นะ นะ คือก็คือเว้าไปให้เลยเว้าหลายเทื่อกับ
ลิ้นบ่มีเฟซก็โทรเบอร์โทรได้เนาะ นี่เนาะ
เอาเลย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันเป็นอะไรเนาะ
ก็เว่าปูไปเนี่ย
ทางสั่ง ทางสั่งไอ้บอยเพิ่นเนาะ โสดอยู่บ่เนาะ โสดอยู่บ่อ้าย
เออก็สวดอยู่แล้วเนาะ หาคนเอ่อมาเก็บเงินช่อยอยู่เดี๋ยวนี้หาคนมาหาเงินช่อยอยู่
ต้อง โดยเอาเป็นว่าเปิดใจบ่อ้าย
ก็เปิดก็ว่าเปิดปิดก็ปิดเนาะช่วงนี้ก็ยังบ่ทันมีเนาะช่วงนี้ก็ได้มีแต่ อยู่ผู้เดียวมาเท่านั้นแล้วปีหนึ่งแล้วประจัก
โดย อายุเท่าได้ละอ้ายเจ้านะ
อะไรวะสามห้า
โดยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ไผสนอกสนใจก็ติดต่อมาทั้งน้องหลอกน้องลาติดต่อมาก็ได้ทั้งเพจเฟซบุ๊กข่อยก็ได้เนาะมีงานหรือบ่มีงานก็บ่ว่ากันเนาะอย่างโอ้ล้มกันซื่อๆก็ได้เนาะ เป็นเพื่อนคุยก็ได้เนาะก็บ่ว่ากัน
เปิดใจเนาะหับสะหับสาวโสดเนาะสาวโสดไม่ห้างนั่งใหม่บ่ตี้เนาะอ้ายเนาะ ขอเพียงแต่
เออครับ บ่ว่าเขาเพียงแต่ว่าหักแท้หักจริงแล้วบ่ตัวบ่ต้มบ่แกงกันหั่นนะ
โดย
อ่าก็โอเคแล้ว
แกงบ่ได้ตี้บ่แม่นปลา
แต่นั่นมันสิสุกหั่นนะ
<laughs> โดย สิเว้าเพียง
โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
อาชีพของอ้ายเฮ็ดหยังเนาะเวียกงานอ้ายนะ
ต่ออาชีพก็เรียกทั่วไปแหละเขาสิว่ากันนะเนาะนี่สาวคนใดสนอกสนใจก็มาเนาะ หับได้ก็มักได้ก็มาเนาะหับบ่ได้ก็บ่ว่ากัน
โดยอยู่ที่สวรรณเขตเนาะบ้านน้องเดินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สนถ้าว่าสนใจทั้งหนุ่มโสดเนาะไอ้บอยเพิ่นเนาะ หนุ่มสวรรณเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องทักทายมาหาน้องหลาได้เด้อเนาะ เพิ่นเปิดใจเนาะ บ่ว่าอันเอาแต่อันไม่ห้างนั่งหมายเพิ่นกะบ่ตีเนาะขอเพียงแต่ว่าดีต่อกันเนาะเป็นเพื่อนเป็นซ่าน
นะ
เก็บเงินเก็บคำหาเงินหาคำซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็โสดมาหลายปีแล้วนี่แหละ
อยากได้ผู้มาเก็บเงินเก็บคำน้ำมาเก็บผู้เดียวมันบ่อยู่
มื้อนี้
มันมีแต่เก็บเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้จนน้องก็สิทนได้บ่เนาะ
เลย อืม
ถ้าน้องจนแล้วไอ้ก็อยากทนยากอยู่ <laughs> เอาหยอกหยอกเพิ่นซื่อๆเด้อนี่เด้อ
อืม
<coughs>
นี่แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้ก็ เพิ่นก็ได้มีโอกาสเนาะน้องหล้าได้ให้เพิ่นมามาย้ายสายพื้นสายไฟให้แหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ารักเสาไฟนี่มันอยู่กลางบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องหล้าว่า ให้เพิ่นมาย้ายให้เนาะหาอ้ายเพิ่นมาย้ายให้เนาะ ย้ายมาทางแจหัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในมื้อนี้เพิ่นก็ได้โอกาสมาเปิดจิตเปิดใจเพิ่นว่าเพิ่นโสดเนาะเพิ่นต้องการคู่ ต้องการคู่ไปเที่ยวปีใหม่เนาะอันนี้ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดสนใจอยากไปอันนั่งซ่อนท้ายรถทางไอ้บอยนี่เนาะรถเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกใหม่ล่าสุดนี่
อ้าวเอาไปไปไป
ป้ายแดงยังบ่ทันติดป้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ
ยังบ่มีเพิ่นยังบ่มีเวลาไปเอา
เพิ่นยังบ่มีเวลาไปเอา
เชื่อเชื่อ
ย่อได้เซยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถึงแล้วนี่เนาะแข็งแกร่งแข็งแรงเนาะ คุณนะผู้ย่อเล็กอันผู้เดียวก็ได้นักบ่นักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเล็กนี่ มัดแน่นแล้วบอลแล้วบอลอันนั้นบ่รุดดีเนาะ
ไปตัวนี้
หนุ่มหนุ่มโสดเปิดใจเปิดใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนุ่มโสดเปิดเปิดใจเนาะโอ้ยจักจะได้น้องลายนี่ก็ว่าบ่อยากอันนั้น <laughs> เว้าของค่ายๆเนาะ <laughs> บ่ได้ถ่าย
ว่าคุกคักแล้ว เออบ่ถ่าย YouTube ดนนะ
YouTube ดนแล้วมันอยากอันมันบ่อยากอันคล่องปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องหลาก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องหล้าน้อยสาวสะหวันนะเขตในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องหลาก็ได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมอีกคือเก่าเนาะ กราบสบายดีและสวัสดียาม ยามเช้าเนาะยามสวยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็คือ แดดร้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหักอันก็มีลมพัดอยู่เนาะเป็นจังได้ทางพุ่นเนาะทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะบ่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ในประเทศ อากาศฝนฟ้าอากาศคืออยู่ทางนี้อยู่บ่เนาะ ทางนี้ฮ้อนหลายหลายจ้า
ได้เนาะ กดก่อนนี่เป็นไงวะกด
เว้าเว้ามาแล้วก็เห็นเห็นอ้ายบอยเพิ่นแล้วก็คิดฮอดอ้ายน้องหลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นหมู่กันเนาะหลินนำกันตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ไปเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันไปนำกันนี่แหละ ซ้ำซ้ำกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้ายน้องหลาก็ได้ซ้ำกันกับอ้ายบอยนี่แหละเนาะ
เนี่ยอาครีมครีมหนึ่งตัว
เอานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่พื้นไทยไปไทยมาน้องหลาสิไทยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนั้นเนาะหมากอันนั้นหมากมะละน้องหลาปลูกหากระใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาก็เป็นหน่วยเนาะ ว้าหน่วยใหญ่แฮง เป็นหน่วยเดียวแล้วพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศก็อบอ้าวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปไปคลิปมากันเดี๋ยวน้องละแชร์พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มีมีฮอด หางมิ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะอยู่ในต้นมะม่วงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ หางมิ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ตัว หางใหญ่ขนาด มะม่วง มะม่วงกระดกๆนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นขางเดียวเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันเป็นอะไรเนาะ
ก็เว้าปูไป
ทั้งสั่ง ทั้งสั่งไอ้บอยเพิ่นเนาะ โสดอยู่บ่เนาะ โสดอยู่บ่ไอ้
เออก็สวดอยู่แล้วเนาะ หาคนเอ่อมาเก็บเงินช่อยอยู่เดี๋ยวนี้หาคนมาหาเงินช่อยอยู่
ต้อง โดยเอาเป็นว่าเปิดใจบ่ไอ้
ก็เปิดก็ว่าเปิดปิดก็ปิดเนาะช่วงนี้ก็ยังบ่ทันมีเนาะช่วงนี้ก็ได้มีแต่ อยู่ผู้เดียวมาเท่านั้นแล้วปีหนึ่งแล้วประจัก
โดย อายุเท่าได้ละอ้ายเจ้านะ
อะไรวะสามห้า
โดยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ได้เนาะ เป็นเพื่อนคุยก็ได้เนาะกับว่ากัน
เปิดใจเนาะหับสะหับสาวโสดเนาะสาวโสดไม่ห่างนั่งใหม่บตีเนาะอ้ายเนาะ ขอเพียงแต่
เออครับเพราะว่าเขาเพียงแต่ว่าหักแท้หักจริงแล้วบ่ตัวบ่ต้มบ่แกงกันหั่นนะ
โดย
อ่าก็โอเคแล้ว
แกงบ่ได้ตี้บูแมนปลา
แต่นั้นมันสิสุกหั่นนะ
<laughs> โดย สิเว้าเพียง
โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
อาชีพของอ้ายเฮ็ดหยังเนาะเวียกงานอ้ายนะ
ต่ออาชีพก็เรียกทั่วไปแหละก็สิว่ากันได้เนาะนี่สาวคนใดสนอกสนใจก็มาเนาะ หับได้ก็มักได้ก็มาเนาะหับบ่ได้ก็บ่ว่ากัน
โดยอยู่ที่สวรรณเขตเนาะบ้านน้องเดินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สนถ้าว่าสนใจทั้งหนุ่มโสดเนาะไอ้บอยเพิ่นเนาะ หนุ่มสวรรณเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องทักทายมาหาน้องหลาได้เด้อเนาะ เพิ่นเปิดใจเนาะ บ่ว่าอันเอาแต่อันไม่ห้างนั่งหมายเพิ่นกะบ่ตีเนาะขอเพียงแต่ว่าดีต่อกันเนาะเป็นเฮือนเป็นซ่านเก็บ
นะ
อันนั้นเนาะหมากอันนั้นหมากมะละน้องหลาปลูกหากะใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย หาก็เป็นหน่วยเนาะ ว้าหน่วยใหญ่แห้ง เป็นหน่วยเดียวแล้วพ่อแม่พี่น้อง